จากทั่วสารทิศ นะ ใครมาครั้งแรกยกมือขึ้นหน่อยลูก สาธุเอามือลงมาครั้งแรกเจิมกี่ฝ่ามือ หนึ่งฝ่ามือนะพิจารณาเอาเอามือข้างที่เราถนัดที่สุดใครมาครั้งที่สองเป็นต้นไปนะก็ลงได้สองฝ่ามือพร้อมๆกัน นะก่อนจะเข้ามาลูกเราก็ยกพานบูชาครู การบูชาครูนี้ ก็ตามกำลังศรัทธา เท่าไหร่ก็ได้ แต่ถ้าว่า ใครใส่พานครูมาหนึ่งร้อยพระครูบาก็จะมอบเส้นไหมดวงเศรษฐีให้ เอาไปผูกข้อมือเป็นเมตตาโชคลาภเอาไปผูกรถเป็นเมตตาแคล้วคลาดถ้าปรารถนาให้เป็นมหาโภคทรัพย์คุณโยมก็เอาไปใส่กระเป๋าสตางค์เอาไว้ นะเจิมมือเสร็จแล้วลูกเราก็ไปรับแจกรูปภาพพระนารายณ์ทรงครุฑพระคาถาชัยชนะเอาไปสวดเอาไปท่องภาวนาเอาไว้จะได้เป็นมงคล แล้วก็ หนึ่งปีมีครั้งเดียว นะ ทุกสิ้นปีจะทำพิธีจุดเทียนดวงเศรษฐีนี่ลูกเป็นแบบนี้ เทียนดวงเศรษฐี ใน ตำราโบราณที่มีการบันทึกเป็นหลักฐานมา มีความเชื่อกันว่าใครก็ตามที่คิดว่าตนเองดวงตกดวงไม่ดีทำอะไรติดขัด
นั่งอยู่ในนั้น นั่งนั่งเก้าอี้เขาอยู่
เขาให้เขียนชื่อวันเดือนปีเกิด ของเรา นามสกุลให้ชัดเจนลงบนต้นเทียนหนึ่งเทียนสามารถเขียนได้เพียงหนึ่งดวงชะตา แล้ววันที่สามสิบเอ็ดธันวาจะทำพิธีเสริมดวงให้ นะใครปรารถนาจะร่วมบุญก็ร่วมบุญที่โต๊ะด้านข้างนี้ได้เล่มละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเราสามารถเขียน เผื่อ ญาติของเราได้แต่ต้องชื่อละหนึ่งเล่ม นะปีหนึ่งทำครั้งเดียวเท่านั้นลูกพระครูบาก็เลยแจ้งข่าวให้ญาติธรรมทราบเพราะว่าปีที่แล้ว ทำมาแล้ว ไม่เพียงพอ นะบางคนมาก็บ่นว่ามาไม่ทัน เหมือนปีนี้บางคนยังถามพระครูบาเลยว่าถ้ามาเขียนวันที่สามสิบเอ็ดทันไหม พระครูบาก็ตอบไม่ได้ว่าจะหมดหรือไม่หมดนะใครมีโอกาสก็ทำได้นะลูกนะก็แจ้งข่าวให้ทุกท่านทราบ แล้วก็ขันเงินที่อยู่ข้างหน้านี่ก็เป็นขันแห่งการสร้างกุศลสร้างบารมีใครจะร่วมบุญกับพระครูบาก็ได้ลูกห้าบาทสิบบาท นะหรือจะร่วมบุญจองพระพิฆเนศร่วมบุญสร้างวัดก็ได้นะลูกนะเหมาะสำหรับคนที่ทำการค้าการขายนะหรือใครจะร่วมหล่อพระวันที่เก้ามกราคมปีหน้าก็มาหล่อพระ